ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์รายงานประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 นะครับสำหรับพี่น้องประกันสังคมมาตรา 33 39 40 เนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบกี่บาทในเดือนนี้นะครับสตางค์ก็ขอบอกเลยว่าสำหรับม33 นะครับจากที่หัก 5% ของเงินเดือนเนี่ยเขาให้ลดนะฮะเหลือหัก 3% ของเงินเดือนจะช่วยในเดือนพฤศจิกายนนี้ไปจนถึงเดือนหน้าธันวาคม ส่วนพี่น้องม39 นะครับจากจ่ายเดือนละประมาณ 400 กว่าบาทเนี่ยให้เหลือ 240 บาทต่อเดือน ซึ่งจะได้รับความช่วยเหลือตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนธันวานะครับ ส่วนพี่น้องมาตรา 40 นะครับไม่มีการลดราคาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางมาตรา 40 ได้รับการลดราคาหลายเดือนแล้ว ในเดือนนี้จ่ายปกตินะครับ 3 ทางเลือกไม่มีการลดแต่อย่างใดครับ นี่คือการจ่ายเงินสมทบในเดือนพฤศจิกายน หากประกันสังคมมีการช่วยเหลือการเยียวยาอะไรเพิ่มเติมต่างจะรีบอัปเดตให้นะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารสิทธิต่างๆของประกันสังคม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยครับ คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวโดยตรงจากช่องสตางค์มีเดียครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ